คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีหนุนนวัตกรรมการเรียนรู้ สืบสานภูมิปัญญาอาหารท้องถิ่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สนับสนุนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่โดดเด่น โดยดรอภิญญาสุขช่วย อาจารย์ประจำสาขาวิชาการประถมศึกษา นำนักศึกษาลงมือปฏิบัติการทำอาหารจากดอกจาน พืชพื้นถิ่นอีสาน กิจกรรมครั้งนี้มุ่งเน้นให้นักศึกษาครูได้เรียนรู้นอกห้องเรียน โดยร่วมคัดเลือกเตรียมวัตถุดิบ และประกอบอาหารแบบดั้งเดิมด้วยเตาถ่าน ด้วยความพิถีพิถันในทุกขั้นตอน ดรอภิญญากล่าวว่า กิจกรรมนี้เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารท้องถิ่น และเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาครูในการถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่เยาวชนรุ่นต่อไป การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการศึกษาที่เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และการอนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจะช่วยสร้างครูรุ่นใหม่ที่มีความเข้าใจ และตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น
ใส่ผงชูรสหลายๆเออใส่ใส่หลายแซ่บหลาย ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร